ปีใหม่แล้วนะคะ แต่ใจเราก็ยังเหมือนเดิม ยังคงรักบะกุ๊ดเต๋นายหนุ่มนะคะ ที่บางบอน3เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แนะนำเลยนะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจากเข้าร้านมานะคะ แอร์เย็นฉ่ำออกมาเลยจ้า พนักงานต้อนรับรีบลุกเลยเนาะ นี่ค่ะเมนูนะ วันนี้เราก็สั่งกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ 1 หม้อค่ะ แล้วเราก็สั่งเมนูประจำของเรานะคะ วันนี้ค่ะ ดูค่ะ พามาดูในครัวเขาเลยนะคะ ดูค่ะ วัตถุดิบเขาสดๆ ผักสดๆ ทุกอย่างสดหมด เผาหม้อ ต้มเครื่องใน ใส่ลงไป ควันพวยพุ่งเลยจ้ะ เพราะว่าหม้อเขาเผาให้มันมีความร้อนนะคะ เวลาเราทานจะได้ร้อนๆ น้องเสิร์ฟจ้า ดูสิคะ ควันก็จะติดตามตัวเรานะคะ ต้องโบกควันออกไปจ้ะ ก่อนอื่นเลยเมื่อเสิร์ฟแล้วนะคะ รีบเลยจ้ะ เอาผักนะคะ ผักสดๆ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ผักหอม ผักชีต้นหอมใส่ลงไป แล้วก็ให้มันสุกอยู่ในหม้อนี้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเนี่ยช้อนขึ้นมาดูนะคะ เนื้อดูสิ ชิ้นโตๆ ชิ้นใหญ่ๆ ไม่เคยลดปริมาณ ไม่เคยลดอะไรเลยนะคะ มีแต่เพิ่มความอร่อย แล้วก็วัตถุดิบเขาพรีเมียมมากๆนะคะ ชิมไปนี่รู้เลยว่า <tsk> ใช้ของดีสุดๆนะ นี่ค่ะ เริ่มชิมนะ บอกเลยเนื้อเขานะ คือเรียกได้ว่าละลายในปากได้เลยอะ เดี๋ยวดูน้ำนะ น้ำจะชิมเข้าไป อันนี้คือชิมนะ ไม่ร้อนมากนะ แล้วเครื่องยาจีนนะ ไม่ชอบเครื่องยาจีน แต่ว่าพอได้กินบะกุ๊ดเต๋ที่เนี่ยมันไม่มีกลิ่นเครื่องยาจีนให้ฉุนเลยอะ คือมันเป็นกลิ่นเครื่องยาจีนที่กำลังดีอะ ละมุนมากจ้ะนะคะ ดู เนี่ยทุกคน คือกินไปมีความสุขไปอะ แล้วอีกหนึ่งเมนูที่น้ำไม่เคยพลาดก็คือผัดหมี่จ้า ไม่มีความมันเลยผัดหมี่เขาอะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะ แล้วรสชาติคือแบบ คือไม่เคยกินผัดหมี่ที่ไหนอร่อยเท่าที่เนี่ย ทุกคนต้องมาลอง คือพูดยังไงทุกคนก็ไม่เข้าใจต้องมาลอง อีกอย่างหนึ่งก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ครบรสมาก แผ่นแป้งบาง ทุกครั้งที่สั่งมาจะวางทิ้งไว้ประมาณ 1 นาที เพื่อให้มันไม่ร้อนมาก เพราะเขาเสิร์ฟมาแบบร้อนๆ เนี่ย คือแบบ <tsk> อื้อฮือ ความฟินอะ คือแบบไม่ต้องบรรยาย คือบรรยายไม่ถูก ทุกคนต้องมาลอง ก๋วยเตี๋ยวหลอดเขานะ มันจะครบรสนะ ทั้งเค็ม เปรี้ยว หวาน คือกลมกล่อม เครื่องในคงตรงเนี้ย เครื่องตรงเนี้ยมันอร่อยมาก แล้วแผ่นแป้งเขาบางมากๆ คือนุ่มมากๆ กินแล้วมีความสุขสุดๆอะ คือ <tsk> ต้องมาลอง อันนี้อีกอย่างหนึ่งคือปอเปี๊ยะทอดค่ะ ปอเปี๊ยะทอดมาแบบร้อนๆ น้ำก็ต้องวางไว้แป๊บนึงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวปากมันพอง แล้วก็เริ่มกันเลยจ้า นี่ค่ะ หยิบขึ้นมาเขาหั่นมาให้เรียบร้อย นี่คลุกเข้าไปในน้ำจิ้ม อื้อฮือ น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก ถั่วลิสงเขาสดมาก ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลย ประทับใจมาก อยากแนะนำจริงๆ ใครนะคะ ที่ยังไม่เคยลองบะกุ๊ดเต๋ นายหนุ่มบะกุ๊ดเต๋บางบอน3 อยู่ตรงแยกบางบอน3เลยแวะมานะ